สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง 1 Asia ไปที่รัฐกะยากันบ้าง ล่าสุดเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2565 สำนักข่าว KnIC ในรัฐกะยารายงานว่า เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2565 ได้เกิดการปะทะระหว่างกองกำลัง KGZ และกองกำลังป้องกันประชาชนเมืองดีมอโซ หรือดีมอโซ PDF กับทหารอองหล่าย ใกล้เขื่อนงะเวต่าวในเมืองดีมอโซ ซึ่งการสู้รบเกิดขึ้นประมาณ 20 นาที แต่ไม่มีรายงานความเสียหายทั้งสองฝ่าย ไปติดตามคลิปวิดีโอเหตุการณ์กันครับ
Body. ได้ Dia nak alam. โอ้ มันหนักเว้ยแล้วนะ โอ้ ชะปะ